ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ย โอ้โหมึงอยู่ ซ้ำอีก ซ้ำอีก ไปใส่ <laughs> รุ่นนี้ผมกัดอยู่เนี่ย ฮะ <laughs> รุ่นนี้ดิ บัตเบดพร้อมสับครับท่านผู้ชม ซ้ำนี่ดิ
เอา ได้หา แล้วมันกัดแห้งเหรอกัดบัดเดียว
นี่แหละถ้ามันกัด ถ้ามันกัดเต็มๆมันเป็นทังทีละ
มันมากัดนอกตีบ่
แมนครับ บัตเบดพร้อมสับทะลุฮะ โอ้ ไซส์3 โลฮะท่านผู้ชม ถ่ายรูปให้หน่อยครับ